สาธุบุญครับกับเจ้าภาพทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สมปรารถนาวันนี้ก็มาแบ่งปันความสุข บุญแห่งความสุขนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆวันนี้วันดีครับ สวยสดงดงามนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภมีความรุ่งเรืองครับ ยอดปังดังเฮงนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจการงานครับ ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภก็ขอให้เข้าเฮงเข้าปังตลอดไปเรื่อยๆนะครับ แต้มบุญไหลมาเทมาตลอดไปนะครับ สาธุสาธุ
คนแปลก
เป็นไปด้วยความสุขความเจริญสมหวังนะครับ เพื่อนๆนะครับ
ๆเนี่ยมันจะมี
จัดดอกไม้ใบสีครบขึ้นถวายครับ ผลหมากรากไม้
คนที่เนี่ย
สมบูรณ์พูนผลครับเพื่อนๆครับ
คนดูเยอะ
ครบถ้วนครบถ้วน
ที่เนี่ย
ชีวิตมีแต่ความราบรื่นมีแต่ความสุข
474เออคนชื่ออะไร
สาธุครับ
ไอ้พวกไลฟ์นะไอ้พวกคนที่เป็น
สาธุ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 
ชื่ออะไรนะเหมือนหัวพี่อ่ะ
มีความสุขทุกคนนะครับเพื่อนๆครับ มีแต่ความสุขนะครับ
เคยไลฟ์
เฮงปังดังรวยกันทุกๆคนนะครับเพื่อนๆ
วิดีโอ
ทำงานก็ขอให้มีแต่ความ
แต้ม
ราบรื่นนะครับ ยอดไหลมาเฮงๆปังๆนะครับ ยอดใหม่ไหลเข้า ยอดเก่าไหลมานะครับ สาธุสาธุครับ